สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิเบิ่งหม่องเฮ็ดหม่องปลูกสาหร่ายแดงนะครับเนาะ นี่ครับ บังเอิญเฮ็ดจั่งซี้แหละครับ ครับ เฮ็ดเป็นคอกสี่เหลี่ยมครับ เฮ็ดเป็นคอกสี่เหลี่ยม ใส่ท่อแป๊บเฮ็ดครับ ต่ำๆ ครับ เฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมจั่งซี้ครับ นี่แหละครับ มุมสี่เหลี่ยม แล้วก็เอาผ้ายางฮองครับ ผ้ายาง ซื้อผ้ายางดำมาฮองนะครับ ฮองจั่งซี้แหละครับ ฮองแล้วก็ใส่น้ำพี่น้อง เอาน้ำใส่ เอาน้ำใส่แล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็พวกสะเล็มขังครับ สะเล็มขังกันแดดครับ ให้มันเป็นแดด แดดรำไรครับ อย่าให้มันแดดหลายครับ นะครับ ผมเริ่มปลูกครับ นะครับ ใส่สาหร่ายครับ กำลังแผ่พี่น้อง นะครับ เอาไว้ให้ไก่ครับ ไก่มักขนาดเลยครับ พวกสาหร่ายแดงครับ ครับ สามสี่ซองครับ แผ่ไวอยู่เด้พี่น้อง เฮาก็ส่วนผสมมันก็คือ เอาขี้งัวครับ เอาขี้งัวใส่ หมักขี้งัวเคิ่งคุพี่น้อง หมักเอาน้ำมัน ให้มันออกดำๆ เลยเอามาเทใส่พี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขวดหนึ่ง แถวนี้นะครับ แถวทางนะครับ แถวใส่ แถวเลาะหน้าสวนเนี่ยครับ นี่นะครับ หมักน้ำขี้งัวจักเคิ่งคุ ให้มันออกดำๆ แล้วก็มาเทใส่ครับ แล้วก็ใส่น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขวดหนึ่ง เทใส่แล้วก็เอาสาหร่ายแดงลง แล้วก็เอาสะเล็มข้างบนครับ นะครับ ข้างแดดรำไรจั่งซี้แหละครับ นี่แหละครับ ผมเฮ็ดนะครับ กำลังแผ่ครับ เฮ็ดไว้ไก่พี่น้อง ไก่มักขนาดครับ กินดีดีครับ แข็งแรงขนาดครับ ไก่ครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งทุกคนแผ่ไว้ จุดมันแผ่แล้วเด้อครับเด้อ แผ่หลายอยู่เด้อครับ นี่แหละครับ ตัวนี้ตัวมันแผ่แล้วครับ ตักให้ไก่พี่น้อง ตักให้ไก่ให้มันกินมื้อละโล ไก่มักขนาดเลยครับ ผสมใส่ฮำ ประหยัดหัวอาหารครับพี่น้อง ปลูกผักพายก็ได้เด้พี่น้อง นี่ครับผักพายครับ ผักพายผักกันจองเนี่ยครับ นี่ครับ ปลูกเก็บขายหน้าร้านนะครับพี่น้อง เป็นจั่งซี้แหละครับ เอายางดำเอาดินใส่ ปลูกผักพายปลูกใส่ เปิดน้ำใส่ครับ งามอยู่เด้พี่น้อง เก็บขายหน้าร้านครับ กำละ 10 บาทครับ นี่ครับ กินกับตำบักหุ่งพี่น้อง ลวกจ้ำแจ่วก็แซ่บครับ นะครับ กำลังขยายพี่น้อง ขยายไปเรื่อยๆครับ ปลูกใส่ดินก็ได้พี่น้อง นี่นะครับ เอาผ้ายางฮองครับ นี่ครับ อันนี้คือผ้ายางดำ แล้วก็เปิดน้ำใส่ดินใส่ครับพี่น้อง ข้างๆสวน หน้าสวนนี่นะครับ งามอยู่เด้ครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ